CGNTV.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งกับรายการ Living Life รายการที่จะชวนเราเข้ามาเฝ้าเดี่ยว ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ กับผมวิชิต สมมาตย์ศิษยาภิบาลคริสตจักรมักกะสันครับ วันนี้เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ 40 ข้อที่ 17 จนถึงข้อที่ 33 ครับ
อพยพบทที่ 40 ข้อ 17 ถึง 33
ในวันที่หนึ่งเดือนแรกปีที่สองพวกเขาก็ตั้งพลับพลาขึ้นโมเสสตั้งพลับพลาขึ้นท่านวางฐานตั้งกรอบไม้ติดสลักกลอนและตั้งเสาขึ้นท่านกางผ้าเต็นท์คลุมพลับพลาและเอาผ้าคลุมบนเต็นท์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านใส่พระโอวาทไว้ในหีบนั้นและสอดไม้คานไว้ข้างหีบและตั้งพระที่นั่งกรุณาไว้บนหีบแล้วท่านนำหีบนั้นไปไว้ในพลับพลาและกั้นม่านบังหีบแห่งสักขีพยานนั้นไว้ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านตั้งโต๊ะไว้ในเต็นท์นัดพบทางทิศเหนือของพลับพลานอกม่านนั้นแล้วจัดเรียงขนมปังบนโต๊ะเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสและท่านตั้งคันประทีปไว้ในเต็นท์นัดพบ ตรงข้ามกับโต๊ะนั้นทางทิศใต้ของพลับพลาแล้วก็จัดตะเกียงให้เข้าที่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านตั้งแท่นบูชาทองคำในเต็นท์นัดพบตรงหน้าม่านและเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้นตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านกั้นม่านบังตาที่ประตูพลับพลาท่านตั้งแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวไว้ตรงประตูพลับพลาคือตรงประตูเต็นท์นัดพบแล้วถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องธัญบูชาบนแท่นนั้นตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านตั้งอ่างไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบกับแท่นบูชาแล้วใส่น้ำในอ่างสำหรับชำระล้างโมเสสกับอาโรนและบุตรชายของท่านล้างมือและเท้าด้วยน้ำในอ่างนั้นเมื่อไรที่เขาทั้งหลายจะเข้าไปในเต็นท์นัดพบหรือเข้าไปใกล้แท่นบูชานั้นพวกเขาก็จะชำระล้างเสียก่อนตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสท่านกั้นบริเวณลานรอบพลับพลาและแท่นนั้นแล้วกั้นม่านบังตาที่ตรงประตูลานดังนั้นโมเสสก็ทำงานเสร็จสมบูรณ์
ตอนที่ผมได้เรียนในโรงเรียนพระคริสตธรรมนะครับ ผมมีความตั้งใจมากที่จะให้ชีวิตถวายเกียรติต่อพระเจ้า และเมื่อศึกษาไปก็อยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่ ในขณะที่เรียนเราพบว่าโดยเฉพาะในระดับปริญญาโทนะครับ มีอาการบ้าน มีรายงาน มี สิ่งที่อาจารย์สั่งให้ทำเนี่ยเยอะมากทีเดียว นะครับ บางครั้งงานที่อาจารย์สั่งกับสิ่งที่เราสนใจอาจจะไม่ไปในทิศทางเดียวกัน มีอาจารย์ท่านหนึ่งสอนวิชาสำรวจพระคัมภีร์เดิมให้กับเราและสั่งให้เราไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับพระคัมภีร์เดิมนะครับ แล้วก็ในรายงานนั้นมีระบุว่าจะต้องมีทั้งหมดอย่างน้อย 12 หน้า และต้องมีหนังสืออ้างอิงที่เป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อย 10 เล่ม เราพยายามที่จะทำตามนั้นแต่ว่า ในขณะนั้นผมมีความสนใจในเรื่องหนึ่งมากเลยนะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับพระนามของพระเจ้า ซึ่งมีอยู่ในหลายๆตอนด้วยกันในพระคัมภีร์ และผมตั้งใจทำรายงานนั้นส่งคุณครูนะครับผมไปศึกษา จากหนังสือหลายๆเล่มทีเดียวในหนังสืออ้างอิงมากกว่า20เล่ม ผมทำรายงานเล่มนั้นเกือบจะ20หน้านะครับส่งด้วยความภาคภูมิให้อาจารย์นะครับ อาจารย์มอง รายงานเล่มนั้นแล้วก็บอกว่าเป็นรายงานที่ดีนะครับ แต่ไม่ใช่รายงานที่อาจารย์ต้องการ ไม่ใช่รายงานที่อาจารย์สั่งให้ทำ และบอกกับผมว่าไปทำมาใหม่ แม้ผมจะพยายามทำรายงานนั้นอย่างดีนะครับ ทุ่มเทลงทุนลงแรงอุทิศและก็รวมทั้งเวลาที่จะต้อง ใช้กับรายงานเล่มนั้นเป็นอย่างมาก แต่เมื่อรายงานเล่มนั้นไม่ใช่รายงานที่อาจารย์สั่งให้ทำการลงทุนลงแรงของผมไปนั้นจึงสูญเปล่านะครับไม่นับเป็นคะแนน แท้จริงแล้ว ในฝ่ายจิตวิญญาณนั้นเราสามารถพิจารณาชีวิตที่เราเดินกับพระเจ้า มีหลายอย่างนะครับที่เราทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ แต่ไม่ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้า ให้ทำ พระเจ้าได้สั่งให้ดาวิดนะครับได้สร้างพลับพลาไว้เพื่อการนมัสการพระเจ้าไม่ใช่เพียงแค่ดาวิดแต่เป็นโมเสสและก็เป็นซาโลมอนที่สร้างพระวิหารเพื่อจะใช้สำหรับการนมัสการพระเจ้า แต่ลำดับขั้นตอนการสร้างแต่ละอย่างนั้นพระเจ้าได้ระบุไว้อย่างละเอียดทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นแท่นที่วางบูชานะครับอ่างน้ำหรือแม้แต่ชุดประจำของปุโรหิตที่ทำไว้สำหรับอาโรนรวมทั้งเครื่องถวายบูชาและบางครั้งเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของตัวพระพลาพระเจ้าก็ระบุไว้ด้วยแม้แต่เรื่องของกรอบไม้สลักกลอนหรือเสาที่ขึ้นเพื่อจะสร้างพระพลานั้นทั้งหมด พระเจ้าระบุไว้อย่างละเอียด พระคัมภีร์ได้บอกตั้งแต่ในพระธรรมอพยพบทที่ 40 นะครับข้อที่ 16 เป็นต้นไปได้ระบุไว้อย่างชัดเจนทุกอย่างนะครับจนจบในบทที่ 40 นั้นและสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าโมเสสนะครับได้ให้ความสนใจใส่ใจและเข้มงวดในรายละเอียดทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งกับเขา มีถึง 8 ครั้งด้วยกันในบทนี้ที่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า โมเสสทำทุกสิ่งตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชา ในข้อที่ 16 ในข้อที่ 19 ข้อที่ 21 23 25 27 และข้อ 29 และข้อที่ 32 โมเสสพูดได้ย้ำหรือหลายครั้งว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดเนี่ยทำตามพระบัญชาของพระเจ้า จริงๆแล้วพระพลาเป็นสถานที่สำหรับการถวายบูชานมัสการพระเจ้าเป็นสถานที่ที่สำคัญและมีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก พระเจ้าระบุอย่างพิถีพิถันว่าควรจะมีอะไรในนั้นเพราะฉะนั้นการสร้างพระพลาหรือแม้แต่การนมัสการหรือกระบวนการการนมัสการนั้นจึงมีลำดับที่ค่อนข้างถูกวางไว้อย่างเรียบร้อยเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้านั้น จึงไม่ควรเป็นการนมัสการอะไรก็ได้หลายคนคงอาจจะเข้าใจผิดนะครับเมื่อเราร้องบทเพลงว่าเรานมัสการอย่างที่เราเป็น บทเพลงนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เรานมัสการอะไรก็ได้ยังไงก็ได้หรือนมัสการไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ใส่ใจก็ได้แต่บทเพลงนี้กำลังจะบอกว่าไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นยังไง จะสุขจะทุกข์ยากจนหรือว่ามั่งมีจะเป็นสถานการณ์ที่ดีหรือว่าร้ายจะมีทุกข์อยู่โศกเศร้าหรือว่ากำลังชื่นบาน ทุกเวลาทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราเราจะสรรเสริญในนมัสการพระเจ้าโดยที่ไม่เกี่ยวข้องว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับการนมัสการพระเจ้าจึงไม่ใช่การนมัสการพระเจ้ายังไงก็ได้ไม่ใส่ใจก็ได้แต่เป็นการนมัสการพระเจ้าในทุกบริบทของชีวิตในทุกสถานะหรือสถานการณ์ในชีวิตของเรา พระเยซูคริสต์ได้บอกถึงหลักการในการนมัสการไว้กับหญิงสมาเรียที่พระองค์ทรงพบกับเขาและเธอก็ได้ถามพระเยซูคริสต์ว่านมัสการพระเจ้าที่ไหนดีที่สมาเรียนี้ดีหรือว่าจะเป็นที่วิหารในเยรูซาเล็ม แต่พระเยซูคริสต์บอกว่าแท้จริงแล้วไม่ได้มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นสถานที่ใด สิ่งที่สำคัญที่สุดในการนมัสการพระเจ้าคือการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงต่างหากคือการที่เราใส่ใจกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเยซูคริสต์ในการนมัสการนั้นต่างหากที่สำคัญ พี่น้องที่รักครับ ในช่วงที่โควิดกำลังระบาด หลายๆคริสตจักรคงจะต้องนมัสการผ่านออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆและโอกาสที่จะได้พบกับพี่น้องเหมือนเช่นเคยเนี่ยก็น้อยลงจริงๆเป็นบรรยากาศที่น่าโศกเศร้านะครับ แต่กระนั้นก็ดีผมคิดว่านี่เป็นโอกาสนะครับ เป็นโอกาสที่เราจะพิจารณาสำรวจชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งในขณะที่เราไม่มีพี่น้องอยู่ข้างๆในขณะที่เราไม่มีระเบียบการนมัสการกำหนดไว้ให้กับเรา ในขณะที่ไม่มีใครมองเราอยู่เวลาที่เรานมัสการ เรายังจัดเวลา เรายังให้ความสำคัญ เรายังจับจ้องอยู่ที่พระเจ้าอยู่หรือไม่ เมื่อเราสำรวจดูเวลาที่เรานมัสการในพระเจ้าในวันอาทิตย์นะครับ ไม่มีใครอยู่ข้างๆเราเลยเราอาจจะไปนอนบนเตียงแล้วก็เปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็ดูการนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ไปด้วยก็ไม่มีใครว่าอะไร แต่พี่น้องครับอยากจะชวนเราวันที่เราไปนมัสการพระเจ้าที่คริสตจักรเราได้นมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจอย่างไรและวันนี้ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านกาแฟหรือบนรถหรือที่ใดก็ตาม ให้หัวใจของเรานมัสการพระเจ้าด้วยสุดใจอย่างนั้น การนมัสการพระเจ้าไม่ใช่อะไรก็ได้ แต่เป็นสิ่งที่ทำตามพระบัญชาที่พระเจ้าได้มอบไว้ให้กับเรา อยากให้เรานมัสการพระเจ้าตามที่พระองค์ได้ทรงบัญชาไว้กับเรานะครับนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง อธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้าหลายๆคนประสบกับความยากลำบากในช่วงของการระบาดของโควิดนี้ ขอพระเมตตาของพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเหลือเราทั้งหลายให้ผ่านพ้นวิกฤตไป เราปรารถนาที่อยากจะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านที่คริสตจักรหรือสถานที่ใดก็ตาม ขอพระเมตตาของพระเจ้าให้หัวใจของเราจับจ้องที่พระองค์ด้วยในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เป็นยังไงบ้างครับ CGNTV ได้ทำภารกิจหลายประการที่เป็นประโยชน์กับเราในวันนี้ ถ้าท่านชื่นชอบให้ท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทั้งทางช่องทาง YouTube และ Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับ ท่านสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งที่ได้รับในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้นะครับ